1-5 รายต่อวัน เฉลี่ยแล้วสูงถึง 300-500 คนต่อปี บางรายหายไปเพราะฝีมือมิจฉาชีพที่ไร้มนุษยธรรม
พี่น้องอยากได้
วันหลังพี่ค่อยซื้อให้นะ
นักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจำลองคลื่นวิทยุนะคะเพื่อใช้ในการสื่อสารระหว่างบอร์ดไมโครบิตนะคะก็อาจจะเป็นเช่นในเรื่องของการส่งข้อความหรือว่าการส่งข้อมูลเซ็นเซอร์เราก็จะเชื่อมต่อไมโครบิตให้เข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่านทางสายไมโคร USB ค่ะ
พี่ทำงานแล้วนะครับ
จ้ากลับเร็วๆนะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพร้อมกันหรือยังคะเด็กๆแล้วมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีก็ตรงที่ดินไม่มานี่แหละค่ะ ชิ้นงานต้นแบบก็อยู่ที่เขา ไม่มีความรับผิดชอบเลย
ทำไมครูต้องเอาดินมาเข้าร่วมทีมเราด้วย ตอนเย็นมันก็รีบกลับบ้าน
ใช่ค่ะ วันหยุดก็ไม่มาช่วย เห็นแก่ตัวไปไหมเนี่ย
หนูใจเย็นๆก่อนนะคะ น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับดินเพราะว่าปกติเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ครูขอไปดูเขาที่บ้านก่อนนะคะ
เรียบร้อยดีไหมดิน
เรียบร้อยครับ
อ่ะนี่เงินค่าจ้าง
ครับ
เดือนว่าแล้วทำไมข้าวไม่คืบหน้าเลย
พอเดือนนี้เดือนเดียวก็สองคนแล้วนะ
แปลกจริงๆหมู่บ้านเรา เด็กหายทั้งคนทำไมไม่มีใครรู้ใครเห็นเลย
พี่หมีกินข้าว กินข้าวไหมคะ
ไม่ละค่ะ ไป พี่ให้มารับ
พี่ให้มารับเหรอคะ พี่ดินช่วยด้วยพี่ดินช่วยหนูด้วย
เงียบ อยากตายหรือไง บอกให้เงียบ
ฟ้า ฟ้า พี่กลับมาแล้ว พี่ซื้อตุ๊กตาใหม่มาให้ด้วย เจ๊เจ๊เห็นน้องผมไหม
เจ๊ไม่แน่ใจอะลองไปดูฝั่งนู้น
พี่ครับพี่ครับ เห็นน้องผมไหมครับ ฟ้า น้องอยู่ไหน ครับ
เข้มแข็งไว้นะลูก น้องของหนูจะต้องไม่เป็นอะไร เราจะต้องตามหาเขาเจอนะคะ
หวังว่ากล้องวงจรปิดของพวกเราจะมีประโยชน์ต่อชุมชนของเราไม่มากก็น้อยนะคะ ได้รางวัลรองชนะเลิศ นี่ถ้าดินมันอยู่นะเราก็คงจะชนะไปแล้วแหละ
เฮ้ออย่าพูดเลย เสียอารมณ์เปล่าๆ
ที่ครูเลือกดินมาร่วมทีม เพราะนี่เป็นไอเดียของดินที่อยากทำเพื่อช่วยชุมชนของเขา เขาไม่มีพ่อแม่แล้วนะ ดินเขาต้องทำงานหนักเพื่อดูแลน้องนะคะ ที่สำคัญหนูรู้ไหมคะ ตอนนี้น้องของดินหายตัวไปนะ
โอ้ น่ากินจังเลย
กินไหม
กินสิ อืม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
วันหลังจะทำให้กินทุกวันเลยนะ
ครับ พี่จะต้องหาน้องให้เจอ
เราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างคะ
ใช่ครับ พวกเราจะช่วยเขา
ลูกค้าระวังหน่อยนะลูก
ครับ มอนิเตอร์ได้ยังล่ะ
เงยขึ้นนิดนึง โอเค โอเค
ระวังนะคะ
เอาน้ำมากินกันลูกเอา
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบใจลูกนะ
ไปพวกเราไปติดหน้าหมู่บ้านกันต่อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันนะ
ดิน เราขอโทษนะ
เราขอโทษนะ
นี่ผลงานของเธอ ไป เราไปติดหน้าหมู่บ้านกัน ไป ไป
มันน่าจะมีตั้งนานแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ย
ต่อไปนี้หมู่บ้านเราคงไม่มีเรื่องได้ง่ายแล้วนะ
แต่ถ้าเราช่วยกันสอดส่องดูแลนะมันดีกว่ากล้องวงจรปิดแล้ว
ใช่ใช่